ตอนที่ห้า คุณป๋า การมาทำงานวันแรกพร้อมกับเจ้านายและตำแหน่งที่ไม่ได้ประกาศรับสมัครเอาไว้ ทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจและสงสัยใคร่รู้สำหรับหลายๆคนอย่างไม่เกินคาด แต่ในความอึดอัดกับคำว่าเส้นสาย ก็พอมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่เธอได้ร่วมงานกับเบนจา เพราะเลขาของเขาไม่เพียงช่วยสอนงาน แต่ยังให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการทำงาน และการใช้ชีวิตเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่บนตึกสูงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้มาทำอีกด้วย มื้อเที่ยงวันแรกของการเริ่มงานในฐานะเลขา เธอเลยเกาะติดเบนจามากินข้าวใต้ตึก ซึ่งพนักงานบริษัทฝากท้องกันที่นี่เป็นส่วนมาก เอ๋ เห็นสีหน้าแปลกใจกับสายตาของสาวรุ่นพี่ อวัสดาก็หันไปมองด้านหลังของตัวเองบ้าง เขานี่ เขามาทำอะไรที่นี่ สั่งงดมื้อเที่ยงกับแม่บ้าน พี่ก็นึกว่าจะออกไปข้างนอก จะมาสั่งงานก่อนออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ รูปร่างหน้าตาตลอดจนบุคลิกของเขาเป็นจุดสนใจของผู้คนรอบตัวมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เรื่องนี้ไม่มีใครปฏิเสธได้ แม้แต่เธอเองก็ตาม และการเดินตรงมายังโต๊ะที่เธอกับเบนจานั่งอยู่ ก็ทำให้เธอตกเป็นเป้าสายตาของคนทำงานในบริษัท ที่เห็นเธอกับเขาลงมาจากรถพร้อมกันในตอนเช้าอีกครั้ง คุณชาญมีงานด่วนให้เราสองคนทำหรือเปล่าคะ เบนจาถามก่อนที่เจ้านายจะเอ่ยปากหลังจากเจ้าของร่างสูงใหญ่มาหยุดยืนอยู่ข้างโต๊ะ เปล่าครับ มาหาอะไรกิน สองสาวต่างวัยพร้อมใจกันทำหน้างง แล้วนี่กินอะไรกัน สั่งราดหน้ากันค่ะ งั้นขอนั่งด้วยคน ยังไม่ทันมีใครได้พูดอะไร เก้าอี้ว่างข้างตัวอวัสดาก็ถูกจับจองโดยคนมาใหม่ ซึ่งเป็นจังหวะที่พนักงานเข้ามารับออเดอร์พอดี เอาอะไรกันอีกไหม ไม่แล้วค่ะ ว่าที่คุณแม่ลูกสองตอบก่อนสาวรุ่นน้อง ตาล่ะ พอแล้วค่ะ อยากกินสุกี้ แต่ก็อยากกินข้าวด้วย ชายหนุ่มพึมพำพลางปลายตาไปมองคนข้างตัว ถ้าไม่หมดต้าช่วยด้วยนะ อะไรของเขา อวัสดามองคนข้างตัว สายตาบอกชัดว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำอยู่ ผิดกับเบญจาที่นั่งอมยิ้มมีความสุขกับสิ่งที่เห็น เพราะไม่เคยเห็นเจ้านายในโหมดนี้เลย ซึ่งตลอดการทำงานช่วงเช้า เธอก็ได้เห็นอะไรเยอะพอสมควร เพียงแต่ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อยู่ในขั้นไหนเท่านั้นเอง เอาสุกี้กับข้าวผัดแกงเขียวหวาน ชายหนุ่มสั่งอาหารและน้ำดื่มสำหรับตัวเองก่อนจะส่งเมนูคืนให้กับพนักงาน ผู้ช่วยพี่เบนทำงานเป็นยังไงบ้างครับ ชอบคุณชวนคุย เพราะรู้ว่าคนนั่งอยู่ข้างตัวกำลังอึดอัดกับการมาของเขา และสายตาอีกหลายคู่ที่กำลังมองมาที่โต๊ะ ซึ่งไม่เพียงมื้อกลางวันเท่านั้นที่มีคนจับตามองเขากับเธอ เพราะตอนบ่ายเขายังได้ยินคนพูดถึงเธอกับหู เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรเหมาะกับคุณชาญสักนิดเดียว นั่นน่ะสิคะ ไม่รู้ว่าคุณชาญคิดยังไง ต่อให้ยายนางเอกแอ๊บแบ๊วนั่นจะนิสัยไม่ดีแค่ไหน ก็ยังดีกว่าไปคว้าแม่ม่ายลูกติดมาควงนะคะ ใช่ น่าเสียดายมากๆ ตอนเพื่อนโทรมาบอกว่าเห็นคุณชาญไปส่งเด็กที่โรงเรียนกับผู้หญิงคนนั้น พี่ยังไม่อยากเชื่อเลยนะ จนกระทั่งเห็นเพื่อนมันถ่ายรูปมาให้ดู บางทีแม่ม่ายอาจจะร้อนแรงถูกใจกว่าพวกใสๆแบ๊วๆก็ได้นะคะ นั่นน่ะสิ แต่ยังไงก็ตามขอให้เป็นแค่ของเล่นชั่วคราวทีเถอะ เพราะมองยังไงก็ไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณชาญของเราสักอย่าง นั่นสิ ยิ่งพูดยิ่งเสียดาย หล่อรวยแบบเจ้านายหาผู้หญิงดีๆ สวยรวยเก่งขนาดไหนก็ได้ ทำไมถึงได้เลือกผู้หญิงมีมลทินก็ไม่รู้ คุยกันจบหรือยัง คุณชาญ หน้าของสองสาวจอมเมาซีดสลดจนแทบไม่มีสีเลือด เมื่อหันมาเห็นประธานบริษัทยืนอยู่หน้าประตูห้อง ขอบคุณที่หวังดีกับผม แต่รู้สึกว่าเรื่องที่พวกคุณพูดอยู่จะเป็นเรื่องส่วนตัวของผมนะ คุณชมชบาไปไหน ผู้จัดการไปห้องน้ำค่ะ เราสองคนผิดไปแล้วค่ะ คุณชาญอย่าไล่เราสองคนออกเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เสียงของผู้มาใหม่ทำให้หน้าของสองสาวแทบจะหดเหลือสองนิ้วเลยทีเดียว มีเรื่องอะไรจะให้คุณชมจัดการให้หน่อย เราสองคนสำนึกผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ อย่าถึงกับไล่เราออกเลยนะคะ ขอร้องละค่ะ คำว่าจัดการทำให้หนึ่งในสองสาวแทบจะปล่อยโฮออกมาตรงนั้น เพราะกลัวตกงาน อะไรของพวกเธอ ชมชบาปรามเสียงเข้ม เมื่อเห็นแต่ละคนทำท่าเหมือนสติจะแตกอยู่รอมร่อ เราสองคนเมาส์คุณเลขาคนใหม่เพลินไปหน่อยค่ะ เราขอโทษจริงๆค่ะ สัญญาว่าต่อไปจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกัน ผู้จัดการฝ่ายบุคคลบอกกับลูกน้องด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งพอๆกับใบหน้า ก่อนจะหันกลับไปหาผู้เป็นเจ้านาย เชิญคุณชาญที่โต๊ะเลยค่ะ ชอบคุณเดินตามผู้จัดการฝ่ายบุคคลไปที่โต๊ะเจ้าของห้องโดยไม่พูดอะไรกับสองคนอีก ต้องขอโทษคุณชาญจริงๆนะคะ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในฝ่าย เดี๋ยวดิฉันจะดูบทลงโทษแล้วเสนอให้พิจารณาอีกทีนะคะ ไม่เป็นไร คงไม่กล้าอีกแล้วล่ะ แค่ตักเตือนก็พอ ชอบคุณบอกให้สบายใจ ก่อนจะเอาเอกสารที่ถือมาให้กับอีกฝ่าย นี่เป็นเอกสารกับใบสมัครงานของต้า คุณชมทำเรื่องเบิกสวัสดิการค่าเทอมลูกพนักงานให้ด้วยนะครับ โรงเรียนอนุบาลสุริวงศ์ภักดี ชายหนุ่มสั่งงานและคุยกับผู้จัดการบุคคลต่ออีกราวห้านาที ก็ขอตัวกลับไปที่ห้องทำงานของตัวเอง เสียงคุยเจ้แจ้วสดใส กับเสียงห้าวทุ้มคุ้นหูดังแว่วมาให้ได้ยินในเวลาบ่ายสี่โมงกว่า ทำให้อวัสดาเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ มองเจ้าของร่างต่างขนาดตาโตด้วยความคาดไม่ถึง ตอนบ่าย เขาสั่งเธอกับเบญจาเอาไว้ว่าจะออกไปธุระข้างนอก และอาจจะไม่กลับเข้ามาอีก แล้วทำไมเขาถึงกลับมาที่ออฟฟิศพร้อมกับลูกสาวของเธอ แม่ต้าขา สวัสดีค่ะ มายังไงคะเนี่ย คุณป๋าไปรับที่โรงเรียนค่ะ คุณป๋า อวัสดามองคนตัวโตด้วยสีหน้างงสุดขีด แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังอุตส่าห์สังเกตเห็นกระเป๋าเป้นักเรียนสีหวานในมือเขา ซึ่งมันไม่เข้ากับเขาเอาเสียเลย ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขากลายเป็นคุณป๋าแทนคุณลุงของเด็กหญิงกตัญญูไปแล้ว เรามีเรื่องต้องคุยกัน เห็นอีกฝ่ายทำหน้าบึ้งเหมือนไม่พอใจเธอ อวัสดาก็ยิ่งงง แต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรกับเขา เบญจาก็กลับมาจากไปเข้าห้องน้ำเสียก่อน ตาต้า สวัสดีป้าเบนด้วยจ้ะ สวัสดีป้าเบนค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย ชื่อตาต้าเหรอคะ เธอทราบว่าสาวรุ่นน้องมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง และเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ไม่คิดว่าจะได้เจอหนูน้อย เพราะเจ้านายเป็นคนพามา หรือว่านี่จะเป็นการพามาสยบเสียงนินทาต่างๆนานาที่ดังหนาหูขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน ใช่ค่ะ ขอป้าเบนกอดหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ น่ารักมากๆเลย น่ารักแล้วยังตัวหอมด้วย ลูกสาวใครคะเนี่ย ลูกแม่ต้าค่ะ มีน้องอยู่ในนี้เหรอคะ ความช่างพูดของหนูน้อย ทำให้ว่าที่คุณแม่ลูกสองยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว ใช่ค่ะ มีน้องอยู่ในนี้ น้องต้องน่ารักแน่ๆเลยค่ะ เบญจายิ้มกว้าง นึกเอ็นดูหนูน้อยสุดหัวใจ น่ารักเหมือนตาต้าไงคะ น้องเป็นผู้หญิงเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ เดือนหน้าน้องก็จะออกมาแล้วนะ ตาต้าจะได้เห็นน้องแล้ว คำพูดซื่อๆของหนูน้อย ทำให้ผู้ใหญ่พลอยยิ้มตามกันอีกครั้ง ปล่อยให้เจ้าตัวเล็กคุยกับเลขาของตัวเองอีกเล็กน้อย ชอบคุณก็พาตัวเด็กหญิงเข้าไปในห้องทำงาน กว่าจะเลิกงาน ข่าวประธานบริษัทหนุ่มหล่อพาหนูน้อยมาที่ออฟฟิศ ก็ถูกกระจายไปทั่วตึก และภาพที่ชายหนุ่มจูงมือเด็กหญิงไปที่รถ โดยมีแม่ของหนูน้อยเดินตามไม่ห่าง ก็กลายเป็นภาพครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกในสายตาของใครต่อใครไปเรียบร้อย แต่ในขณะที่คนอื่นหมดข้อสงสัยในความสัมพันธ์ของประธานหนุ่มหล่อกับเลขาคนใหม่ ในหัวของอวัสดากลับมีคำถามอัดแน่นเต็มไปหมด เมื่อเห็นสิ่งที่เขาทำทั้งหมด เมื่อวานเขาบอกว่าจะไปกินข้าวที่บ้านเธอ พอเลิกงานเขาจึงพาเธอแวะห้างเพื่อซื้อของ ซึ่งสิ่งที่ได้กลับบ้านมันมากกว่าวัตถุดิบสำหรับปรุงอาหารที่เขาอยากกิน เพราะเขาขนซื้อของกินของใช้ ที่คิดว่าจำเป็นต่อการดำรงชีวิตมาไว้ที่บ้านเธอจนเต็มคันรถ แน่นอน เธอรู้ว่าเขากลัวเธอกับอีกสองชีวิตในบ้านไม่มีอะไรกินกัน เขาก็เลยเลือกที่จะให้อาหารแทนการหยิบยื่นเงินให้ ซึ่งเขาคงคิดแล้วว่าถ้าให้เงินมาเธอไม่รับแน่ๆ การที่เขาคอยรับส่งเธอที่ทำงานก็เช่นกัน ถึงเขาไม่ได้เอ่ยปาก แต่เธอก็ทราบว่าเขาคิดถึงเรื่องการเงินที่ขัดสนแทนเธอ แล้ววันนี้เขาก็พาเธอกับลูกมาช้อปปิ้ง กินอาหารที่ห้างสรรพสินค้า โดยที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้เลย แล้วที่ทำให้เธอพูดไม่ออกก็คือ หลายต่อหลายร้านที่เขาจูงมือเจ้าตัวเล็กเข้าไปเลือกซื้อของ พนักงานในร้านต่างเข้าใจไปในทางเดียวกันว่า หนูน้อยกับคุณป๋ากำมะลอที่เธอยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่มา เป็นพ่อลูกกันจริงๆ หนำซ้ำเขายังปล่อยเลยตามเลย ไม่แก้ไม่ปฏิเสธอีกด้วย ชอบคุณหันไปหาคนข้างตัว ดวงตาคมกล้าหลุบมองมือที่ดึงแขนเสื้อบริเวณใต้ข้อศอกของเขา คิ้วเข้มเลิกสูงแทนคำถาม อย่าเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าพวกเธอคือช็อปขายตุ๊กตาแบรนด์ดัง เธอเดาไม่ยากเลยว่าเขาจะเข้าไปในนั้นทำไม อีกชิ้นเดียวถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าของตาต้า อวัสดามองเขาด้วยสีหน้าหนักใจ พอเห็นแววตาไร้เดียงสาของลูกสาว ตอนเงยขึ้นมามองหน้าเธอกับเขา คำพูดก็เหมือนจะจุกอยู่แค่คอ นี่คือการมาเดินห้างสรรพสินค้าครั้งแรกของเด็กหญิงกตัญญู เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงความตื่นเต้นดีใจ อีกทั้งความอยากรู้อยากเห็นก็ย่อมมีเป็นธรรมดาตามประสาเด็ก แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่แนวทางในการเลี้ยงลูกของเธอ ตอนนี้เธอมีกำลังพอแค่เอาชีวิตให้รอด และเลี้ยงลูกในกำลังทรัพย์ที่หาเก็บมาได้ ซึ่งมันไม่เหลือให้ใช้จ่ายกับของที่ไม่จำเป็นในการยังชีพแม้เพียงบาทเดียว สัญญาได้ไหมคะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก เธอไม่อยากให้ความฟุ่มเฟือยแบบนี้กลายเป็นความเคยชินสำหรับลูก และไม่อยากให้ลูกเคยตัวกับการรับของจากคนอื่นมาง่ายๆ สัญญา อวัสดาถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ขณะที่คนเต็มใจเปย์แกล้งมองตาดุ คิดมาก เขาว่าไม่จริงจัง ก่อนจะย่อตัวลงนั่งเพื่อให้ความสูงอยู่ในระดับเดียวกับหนูน้อย เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน ตาต้าสามารถเลือกตุ๊กตาในนั้นได้หนึ่งตัว ป๋าซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ตกลงไหมคะ ตกลงค่ะ คุณป๋าใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะ งั้นก็ลุยกันเลย เห็นลูกสาวกระโดดกอดคอคุณป๋ากำมะลอ ความดีใจเปี่ยมล้นแววตาจนเธอสัมผัสได้ ก็ทำให้พูดอะไรไม่ออกอีกครั้ง และได้แต่เดินตามทั้งสองเข้าไปในร้านเงียบๆ แม่ต้าขา เสียงเรียกของลูกสาวตัวน้อย กับตุ๊กตาตัวใหญ่ในอ้อมแขนของคนทั้งสอง ทำให้คนเป็นแม่รู้เลยว่า ถึงช่วงเวลาลำบากใจอีกแล้ว คนตัวโตกับตุ๊กตาหมีในอ้อมแขน ดูยังไงก็ไม่เข้ากัน แต่ทำไมเธอถึงเห็นว่าน่ารักก็ไม่รู้ เอาตัวไหนดีคะ คนเป็นแม่ยิ้มอ่อน อยากจะถลึงตาใส่คนยืนอยู่ข้างลูกสาวเป็นกำลัง เมื่อเห็นเขามองมา ยิ้มหน้าเป็น แต่ก็ทำไม่ได้ด้วยจนใจว่าอยู่ต่อหน้าหนูน้อย จึงได้แต่ถามกลับแทนคำตอบ แล้วตาต้าชอบตัวไหนล่ะคะ ชอบทั้งสองตัวเลยค่ะ คุณป๋าบอกว่าถ้าอยากได้สองตัวต้องขอแม่ต้าก่อน นั่นไง สุดท้ายเขาก็โยนมาที่เธอจนได้ อวัสดาเดินเข้าไปหาลูก ย่อตัวลงนั่งตรงหน้าลูกสาวตัวน้อย จริงๆก็น่ารักทั้งสองตัวเลยนะคะ ค่ะ หนูน้อยตอบรับรวดเร็ว เพราะอยู่ในอารมณ์รักพี่เสียดายน้องจริงๆ แต่ถ้าตาต้าเอาน้องกลับบ้านทั้งสองตัว ตาต้าก็จะไม่ได้กอดแม่ต้านอน เพราะต้องกอดน้องหมีทั้งสองมือเลย ตาต้ากอดตัวเดียวก็ได้ค่ะ อีกข้างก็กอดแม่ต้า คนเป็นแม่ระบายยิ้มบางๆ มองลูกสาวตัวน้อยด้วยแววตาอ่อนโยน อวัสดาไม่ได้หันไปดูเลยว่า ขณะที่เธอนั่งพูดอยู่กับลูกสาวอย่างใจเย็นนั้น คนมาด้วยกันมองเธอด้วยแววตาอ่อนหวานเสียจนเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ตัว แต่น้องหมีอีกตัวจะต้องเสียใจนะสิคะ น้องจะเสียใจเหรอคะ หนูน้อยเริ่มลังเล ใช่ค่ะ ตาต้าไม่อยากให้น้องเสียใจใช่ไหมคะ ไม่อยากค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราให้น้องอยู่ที่นี่กับเพื่อนๆดีไหมคะ น้องจะได้อยู่กับเพื่อน กับคนที่สามารถกอดน้องได้ไงคะ หนูน้อยทำหน้าครุ่นคิดตามคำพูดของผู้เป็นแม่ ก่อนจะให้คำตอบ ก็ได้ค่ะ งั้นตาต้าเอาน้องไปเก็บนะคะ คนเป็นแม่ระบายยิ้มอ่อนโยน เธอรู้ว่าถ้าเลือกให้ลูกเลยว่าจะให้เอาตัวไหนกลับบ้าน เด็กหญิงกตัญญูก็พร้อมจะเชื่อฟัง แต่เธออยากพูดให้เหตุให้ผล เพื่อให้ลูกคิดตาม ไม่ใช่หักหาน ห้ามขาดในคำเดียว แสดงว่าจะเอาตัวที่อยู่กับป๋า เอาตัวที่อยู่กับคุณป๋าค่ะ หนูน้อยตอบรับโดยไม่งอแง มาจ้ะ เดี๋ยวแม่เอาไปเก็บให้ ขอบคุณค่ะ ได้ยินตัวเล็กขอบคุณแม่ก่อนจะยื่นน้องหมีในอ้อมแขนให้ง่ายๆ ความเอ็นดูหนูน้อยในหัวใจของชายหนุ่มก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งั้นเราพาน้องไปจ่ายเงินกันเลยนะคะ ค่ะ เสียงใสตอบรับกระตือรือร้น พลางยื่นมือออกไปให้คุณป๋าจับ พาเดินไปที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ออกจากร้านตุ๊กตาชอบคุณก็จูงมือหนูน้อยเข้าร้านหนังสือต่อ และอวัสดาก็ไม่ได้ห้ามในคราวนี้ แต่คนเป็นแม่ขอซื้อหนังสือให้เป็นของขวัญวันเกิดลูกเอง พี่สมทบด้วย อวัสดามองหนังสือสำหรับเด็กกว่าสิบเล่มที่เขาวางลงบนหนังสือที่เธอเลือกเอาไว้ แล้วก็มองหน้าเขา พอยัง เดี๋ยวเอาไปจ่ายเงิน คุณป๋าขา เสียงเล็กๆ ดังแทรกก่อนที่คนเป็นแม่จะเปิดปากพูด ตาต้าเอาเล่มนี้ด้วยค่ะ ไหน เอามาดูสิคะ อวัสดาถอนหายใจออกมาเบาๆ บอกกับตัวเองว่าถ้าเธออยู่ตรงนี้อีกสักห้านาที หนังสืออาจจะถูกกวาดจนหมดชั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเธอจะต้องพาทั้งสองออกไปจากร้านให้เร็วที่สุด พอแล้วมั้งคะ หญิงสาวบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนใจ เมื่อเห็นเขาคว้าหนังสืออีก สามสี่ เล่มที่อยู่ในเซตเดียวกับในมือลูกสาวเธอมาด้วย พอแล้วครับคุณแม่ ได้ยินคำว่าคุณแม่จากน้ำเสียงเย้าหยอกเป็นครั้งแรก อวัสดาก็เผลอตวัดค้อนออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่คนพูดจูงมือตัวเล็กมาหยิบหนังสือทั้งกองที่เธอเลือกไว้ แล้วพากันเดินผ่านหน้าเธอไปที่เคาน์เตอร์จ่ายเงิน ตกลงกันแล้วนะคะว่าต้าจะจ่าย จำได้ว่าพี่ยังไม่ได้โอเคด้วยนะ คิดเงินรวมทั้งหมดเลยครับ เป็นอีกครั้งที่เขาทำให้เธอพูดไม่ออก เธอลืมไปได้อย่างไรว่าความเจ้าเล่ห์ในตัวเขามีมากพอๆกับความขี้เล่นและความใจป้ำ ตาตาได้หนังสือเยอะเลย เห็นสีหน้าเบิกบานดีใจของลูกสาว คนเป็นแม่ก็หน้าบึ้งไม่ลง มือเรียวยื่นออกไปวางบนศีรษะเล็ก ยกเบาๆด้วยความเอ็นดู สัญญานะว่าจะอ่านให้หมด สัญญาค่ะ เห็นหนูน้อยยกมือขึ้นแบมือตรงหน้าแม่ ชอบคุณก็เลิกคิ้วด้วยความสงสัย แต่พอเห็นคนเป็นแม่ยื่นมือออกมาวางบนมือน้อย ถึงได้เข้าใจว่าเป็นท่าทำสัญญาของสองแม่ลูก สัญญาแล้วนะ สัญญาด้วย อวัสดามองมือหนาที่วางทับบนหลังมือของเธอ แล้วก็เหลือบตาขึ้นมองคนตัวโต พอเห็นเขาทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ หญิงสาวก็ค่อยๆดึงมือออกมาจากวงสัญญา ก่อนที่สายตาเขาจะพาหัวใจของเธอหวั่นไหวไปมากกว่าที่เป็น อย่าเชียวนะอวัสดา รสชาติความเจ็บปวดกับความทรมานเธอได้ลิ้มรสมันมาแล้ว อย่าได้พาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอีกเป็นอันขาด เพราะความรู้สึกเริ่มโอนเอียงไปทางเขา หญิงสาวก็เฝ้าเตือนใจไม่ให้เผลอถลำไปเหมือนในอดีต ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เสียงพนักงานประจำเคาน์เตอร์คิดเงิน ดึงอวัสดาออกมาจากภวังค์อีกครั้ง และทันได้เห็นเขาส่งบัตรเครดิตให้กับพนักงานเหมือนที่เขาทำกับหลายๆร้าน ที่พาเธอกับลูกเดินเข้าออก จนได้ของมาเต็มสองมือ จ่ายเงินเรียบร้อย อวัสดาก็มีหน้าที่หิ้วของบางส่วน ที่เกินกว่ามือเขาจะถือได้ทั้งหมด เดินตามสองร่างต่างขนาดที่จับจูงมือกันเดินไปยังร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง อย่างดีด้าเบิกบาน หลังจากพูดคุยเอออตกลงกันสองคน โดยมั่นใจมากๆว่าอย่างไรเสียเธอก็ต้องไปด้วย เอ้า เสียงอุทานบอกความประหลาดใจของคนยืนอยู่ตรงหน้า ทำให้อวัสดามองไปที่ผู้หญิงวัยกลางคน ที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากจุดที่พวกเธอยืนอยู่ด้วยความสนใจ เธอเคยเห็นคนสวยมาก็มาก แต่ไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนในวัยนี้ จะสวยได้ขนาดนี้ สวยสง่าดูดี จนเธอไม่กล้าเดาอายุ เซอร์ไพรส์ ชอบคุณหันไปพยักหน้าให้คนข้างตัว จูงมือเล็กเดินต่อ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะครับ ไหนบอกว่าจะอยู่อังกฤษทั้งเดือนไง นั่นสิ สงสัยจะมีเซนส์ ถึงได้มีอะไรสะกิดให้บินกลับมาก่อนกำหนด เซนส์แรงใช้ได้นะครับ คนเป็นแม่ตวัดค้อนลูกชายขวับเลยทีเดียว ก่อนที่ดวงตาคมเฉียว จะหลุบลงมองถุงข้าวของและตุ๊กตาในมือลูกชาย ซึ่งมันไม่ใช่ภาพที่เธอคิดว่าจะได้เห็นแม้แต่น้อย แนะนำหน่อยสิ แน่ใจว่าอยากให้แนะนำ ลูกคนนี้นี่ ได้แกล้งแม่ ลูกชายก็หัวเราะชอบใจ ขณะที่อวัสดายิ้มบางๆ ยกมือขึ้นไหว้แม่เขาอย่างนอบน้อม เธอไม่สงสัยแล้วว่าเขาหน้าตาดีได้ใคร เพราะพ่อกับแม่เขาหน้าตาดีมากๆทั้งคู่เลย แล้วดูเหมือนทั้งพ่อและแม่เขาจะมีเชื้อสายทางฝรั่งด้วย ต้าครับ ชอบคุณบอกกับมารดาสั้นๆ ขณะที่ท่านรับไหว้หญิงสาว สวัสดีจ้า ส่วนสาวน้อยน่ารักคนนี้ชื่อตาต้าครับ เราเพิ่งเป็นพ่อลูกกันวันนี้เอง ตาต้าเรียกผมว่าคุณป๋า คัทลียาเลิกคิ้ว แม้จะสงสัยแต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าแปลกใจแต่อย่างใด ตกลงจะให้ตาต้าเรียกว่า คุณย่าสิยะ เสียงหัวเราะชอบใจที่ได้แกล้งแม่ออกมาอีกครั้ง นึกว่าอยากเป็นพี่ เป็นย่าเจ๋งกว่าเป็นพี่อย่า เพราะเชื่อว่าไม่มีคุณย่าคนไหนสวยและสาวเท่าแม่แล้ว ใช่ไหมจ๊ะตาต้า ใช่ค่ะ น่ารักมาก ได้ยินแม่ลากเสียงยาวชมเด็กหญิง ลูกชายก็ส่ายหน้าน้อยๆ ทั้งที่ยิ้มเต็มใบหน้า คุณย่าสวยมากเลยค่ะ ตาย น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย ไหน มาให้ย่าดูใกล้ๆสิ ขอย่ากอดหน่อย หนูน้อยปล่อยมือคุณป๋า เดินเข้าไปหาคุณย่าคนใหม่ให้อีกฝ่ายกอดอย่างไม่กลัว แล้วนี่คุณคุณมากับใครครับ นัดเพื่อนไว้ จะมาดูเพชรกัน แต่ถูกเบี้ยวนัด เพราะเขามีธุระด่วนเข้ามา แม่ก็เลยมาหาอะไรกิน เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเลยนะ จะมาหาอะไรกินเหมือนกันใช่ไหม ใช่ครับ ชอบคุณตอบรับคำชวนของมารดา ก่อนจะหันไปบอกกับหญิงสาว เรานั่งกับแม่เลยนะ เขาชวนและขยับเปิดทางให้เธอเข้าไปนั่งด้านใน นั่งเลยจ้ะ อยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะ ร้านของเราเองไม่ต้องเกรงใจ คัทลียาให้ความเป็นกันเองกับหญิงสาวรุ่นลูก ก่อนจะจัดแจงให้หนูน้อยนั่งข้างตน คุณคุณดูสิว่าใครมา คัทลียาเบนสายตาจากอวัสดา มองตามสายตาของลูกชาย ก็ทันเห็นอดีตสามีหยิบเงินให้กับสาวสวยที่พามาด้วยพอดี ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเดินจากไปด้วยท่าทางกระฟัดกระเฟียด รสนิยมคุณเจตลดลงทุกวัน คนเป็นแม่เปรยกับลูกชาย ก่อนจะเบนสายตากลับไปหาพ่อของลูกอีกครั้ง เมื่ออีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้โต๊ะที่นั่งกันอยู่ ว้าว ทำไมวันนี้มาพร้อมหน้าหรือว่านัดกัน หม่อมหลวงเจตดิลกรับไหว้สองแม่ลูก ขณะที่คัทลียาตวัดสายตาคอนพ่อของลูก แต่ว่าก็ไม่ได้เบี่ยงตัวหนีอ้อมกอดทักทายของอีกฝ่าย นึกว่าอยู่อังกฤษ เพิ่งกลับมา ทำไมให้กลับซะล่ะ คืนให้เข้ามาก็อดข้าวฟรีสิ หม่อมหลวงเจตดิลกตอบแม่ของลูกยิ้มยิ้ม ก่อนจะยกตัวหนูน้อยขึ้นนั่งตักและนั่งลงข้างอดีตภรรยา วันนี้ตาต้ามากินข้าวกับคุณย่าเหรอครับ ค่ะ คุณป๋าพามาซื้อหนังสือเยอะแยะเลยค่ะ คุณป๋าใจดีนะเนี่ย คนเป็นพ่อมองลูกชายด้วยสายตาล้อเลียน เคยเจอกันแล้วเหรอ คัทลียามีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยขณะป้อนคำถามกับพ่อของลูก เราซีกัน ใช่ไหมตาต้า ใช่ค่ะ หนูน้อยไม่รู้หรอกว่าซีหมายถึงอะไร แต่ก็พร้อมจะตอบรับคำพูดของคุณปู่ใจดีเสมอ เคยพาไปที่บ้านนะครับ ชอบคุณช่วยขยายความ แสดงว่าเจอคุณป้าแล้วด้วยสิ ครับ อืม ไม่ธรรมดานะเนี่ย คนเป็นแม่มองลูกชายด้วยสายตารู้ทัน ไม่ใช่อย่างที่คุณคุณคิดหรอกนะ เหรอ แม่จะคอยดูนะ ลูกชายส่ายหน้า แกล้งยิ้มดุให้มารดา ขณะที่อวัสดายังคงเป็นผู้ฟังที่ดี แม้จะรู้สึกแปลกแยกพอสมควรที่มานั่งอยู่ท่ามกลางพ่อแม่ลูก ซึ่งถ้าจะบอกว่าเป็นครอบครัวที่แปลกก็ใช่ เขาเรียกพ่อว่าคุณเจต เรียกแม่ว่าคุณคุณ ส่วนพ่อเขาก็เป็นหนุ่มใหญ่เสน่ห์แรง ที่ดูเหมือนจะมีสาวๆห้อมล้อมข้างกายไม่ได้ขาด แต่แม่เขาก็ไม่ได้โกรธหรือว่าไม่พอใจ แถมสองคนยังดูรักกันดีอีกด้วย ส่วนตัวเขาก็ดูแฮปปี้กับพ่อแม่ดี หรือเธอว่าไง หม่อมหลวงเจดิลกยิ้มที่มุมปากแทนคำตอบ ก่อนจะหัวเราะเบาๆเมื่อลูกชายส่งสายตาพิฆาตมาหา คุณว่าไงก็ตามนั้นแหละ ว่าง่ายขึ้นมาเลยนะครับ ลูกชายแกล้งขัด ขณะที่คนเป็นพ่อหัวเราะชอบใจ มาถิ่นเขานี่ คนเป็นพ่อพูดกับลูกชาย ก่อนจะหันไปแหย่แม่ของลูก วันนี้คุณจะปิดร้านเลี้ยงเลยใช่ไหม เสียงหัวเราะตามคำเย้าแหย่มาทันที เมื่ออดีตภรรยาค้อนแรง ชาญสั่งอาหารเลย คนเป็นแม่มอบหมายเรื่องอาหารให้เป็นหน้าที่ของลูกชาย แล้วหันไปชวนอวัสดาคุยอย่างเป็นกันเอง จนคนนอกครอบครัวไม่รู้สึกอึดอัด หรือประหม่าเกรงอย่างที่คิดว่าจะเป็นในตอนแรก บรรยากาศบนโต๊ะอาหารค่ำในวันนี้ ก็เลยเหมือนครอบครัวมานั่งกินข้าวด้วยกัน และท่าทีของพ่อกับแม่ ก็ทำให้ชอบคุณมีคำถามกับคนข้างตัวบ่อยครั้ง จนนึกตกใจตัวเอง